สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้วันที่หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเมเดย์นะครับเป็นวันที่ พวกเราได้หยุดพักผ่อนกันนะครับอย่างเต็มที่นะครับถือว่าเป็นวันหยุด ที่สำคัญประจำปีก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่า ทุกๆ ปีนะครับวันที่หนึ่ง ถือว่าเป็นวันแรงงานนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ ใช้แรงงานนะครับก็จะ ได้ พักผ่อนกันนะครับตามกฎหมายนะฮะซึ่ง ต่อเนื่องกับ วันหยุดนะฮะเนื่องจากเมื่อวานนี้วันศุกร์วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันถัดไปก็จะ เป็น วันสำคัญทาง ศาสนานะครับเราคงจะต้อง ใช้ช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์ ในเรื่องของการพักผ่อนนะครับ การที่เรา ถูกรุมเร้าด้วยกระแสข่าวของไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะ ทำให้ เราต้องหยุดอยู่ที่บ้านนะครับ work from home นะฮะเป็นสิ่งที่ เราได้ยินแล้วก็พยายามที่จะปฏิบัติกันอย่างเต็มที่นะโดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันตนเองที่จะ ไม่ให้มีโอกาสติดเชื้อโรคนะครับอย่าว่าแต่ไวรัสโควิด สิบเก้า เลยนะครับเชื้อโรคอะไรก็ตามที่ ไม่ควรที่จะเข้ามาสู่ร่างกายเรานะครับ วันนี้ผมจึงอยากจะนำ คำพูดที่ พี่ค่อมหรือว่า น้าค่อมของพวกเรานะครับที่เป็น ดาราตลกแล้วก็ เป็นผู้ที่มี กระแสของข่าวที่ทำให้พวกเราตกอกตกใจแล้วก็ ระมัดระวังตัวกันมากขึ้นอย่างชนิดที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะเนื่องจากว่าน้าค่อมเป็น นักแสดงที่ ถือว่าทุกรุ่นทุกวัยนะฮะได้เห็น บทบาทต่างๆนะครับรวมทั้งคำพูดที่เป็นกระแสก็คือ คำเขียนนะครับที่ผมนำมาสื่อกับทุกท่าน เช้าวันนี้นะครับผมไม่อาจที่จะพูดออกมาได้นะครับเนื่องจากว่า มันอาจจะขัดความรู้สึกบ้างนะครับเนื่องจากว่าเป็นคำพลุสวาทหรือว่าคำ หยาบนะฮะที่หลายๆคนอาจจะรับไม่ได้แต่ว่า เนื่องจากว่าสังคมไทยเรานั้น มีการพูดคำหยาบหรือคำพลุสวาทแบบนี้กันมานานพอสมควร โดยเฉพาะในกลุ่มเพื่อนฝูงกลุ่มเพื่อนที่รักกันนะครับก็ถือว่าเป็นการ พูดโดยที่ไม่ต้องระมัดระวังแล้วก็ เป็น คำพูดทำนองว่าเป็นความสนิทชิดเชื้อหรือว่าเป็นคำธรรมดาไปสำหรับคนไทยหลายๆคนนะฮะนั่นก็แล้วแต่ว่าใครจะนำไปใช้ยังไงแต่ว่าการใช้ของนักคอมที่ผ่านๆมาก็เรียกเสียงหัวเราะให้กับพวกเรา แต่ตอนนี้นครไม่อยู่กับพวกเราแล้วเนื่องจากว่าไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เข้ามา ทำร้ายร่างกายนะครับก็ ใน เวลานี้นะในฐานะที่ผมก็อาจจะนำเรื่องราวของนครมาเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้ ตระหนักถึงการดำเนินชีวิตนะฮะก็ขอวิญญาณของนครไปสู่สุคติแล้วก็พวกเราก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของนครนะครับให้ ได้ มี สตินะครับแล้วก็คงจะยอมรับความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติของชีวิตธรรมชาติของชีวิตของโลกนะครับ ครับก็เช้านี้ตื่นขึ้นมาก็พยายามที่จะ ทำสิ่งที่ค้างคาสั่งสิ่งที่ สั่งสมอยู่ใน คอมพิวเตอร์หรือว่าใน มือถือนะครับจะสังเกตว่าในมือถือของพวกเรานี้ส่วนใหญ่แล้วจะ มีข้อความหรือว่ามีแอปพลิเคชันเนี่ยค่อนข้างมากนะรวมถึงรูปภาพต่างๆที่เรา ได้ถ่ายออกมาถ่ายทำเอาไว้นะครับ บางครั้งบางทีนะฮะข้ามเวลาข้ามวันไปเราก็ไม่ได้ลบไม่ได้จัดการนะครับเช้านี้ผมจึงอยากจะ พูดถึงเรื่องของแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้อัปเดตหรือว่าไม่ได้เข้าไปดูเลยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือหนึ่งเดือนหรือหกเดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการเริ่มต้น เดือนใหม่นะฮะเดือนพฤษภาคมนะฮะ ฟ้าฝนก็ลงมาต้อนรับเดือนใหม่นะครับซึ่งถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่หน้าฝนนะฮะเรื่องของ การเตือนของทางการที่ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับพูดถึงเรื่องของภาวะ ฝนนะฮะภาวะลม ภาวะ ของโรคร้ายต่างๆที่จะเข้ามากับหน้าฝนนะฮะเราก็ต้องระมัดระวังนะฮะ นั่นก็คือการ ที่มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะฮะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับก็น่าจะนำเอา มือถือหรือว่าระบบอินเทอร์เน็ตที่ตัวเราใช้กันอยู่นั้นมาทบทวนดูว่าสิ่งใดที่มันค้างคาอยู่ในระบบนะครับเอาไม่ได้ใช้แล้วหรือว่า เป็นขยะนะครับก็อาจจะลบทิ้งหรือว่าปรับปรุงแก้ไขอัปเดตนะฮะ หลายๆแอปพลิเคชันที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ ก็ควรที่จะเอามาใช้อย่างเช่นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเงินแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อของแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆนะครับควรที่จะนำมาใช้แต่ถ้าหากว่าเราดูแล้วว่าไม่มีโอกาสที่จะนำมาใช้นะครับก็อยากจะแนะนำว่าให้ลบทิ้งออกไปนะฮะนั่นก็คือ คล้ายๆกับเหมือนข้าวของที่อยู่ในบ้านเรานะครับถ้าอันไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็คาดว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นก็อาจจะแบ่งปันให้กับผู้อื่นไปนะฮะนั่นก็เป็นหลักที่เรามักจะพูดว่าแนะนำกันอยู่เป็นประจำนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ที่ตัวเราปฏิบัติ อยู่ที่ตัวเราลงมือทำเพราะฉะนั้นเราจะรู้ตัวเราดีนะครับคงไม่มีใครไปบอกใครให้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้โดยที่เราไม่ได้ตระหนักด้วยตนเองครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลตนเองในช่วงนี้อย่างเข้มงวดกวดขันแล้วก็อาจจะต่อเนื่องต่อไปเนื่องจากว่าไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าโรคอื่นๆก็ตามเนี่ยนะครับ เป็นอันตรายต่อร่างกายเรานะครับไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด โรคเกี่ยวกับหลอดอาหารหรือในระบบต่างๆของร่างกาย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการ กินของพวกเรานะครับเรากินอาหารที่เป็นประโยชน์ไหมเรากินสมุนไพรไหมเรากิน สิ่งที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะมีภูมิคุ้มกันป้องกันโรคต่างๆได้หรือไม่อันนี้สำคัญที่สุดนะครับรองลงมาก็อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของวิธีคิดต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดในเรื่องที่เป็นบวกคิดในเรื่องที่จะเป็นในทางสร้างสรรค์เราก็จะมีโอกาสที่ดีในทางสร้างสรรค์แต่ถ้าเราคิดในทางลบหรือว่า หมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับตนเองหรือว่าสิ่งแวดล้อมหรือว่าครอบครัวนะฮะเราก็อาจจะหลงทางหรือทำให้ เดินไปในจุดที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับ การ ที่ น้าค่อมจากไปเราก็นำมาเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ปฏิบัติตนเอง ให้ดีนะครับเพื่อที่จะมีชีวิตทำประโยชน์ให้กับตัวเองทำประโยชน์ให้กับครอบครัวทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติหรือว่าสังคมโลกในโอกาสต่อๆไปนะครับ ท่านที่ติดตามผมมีคำแนะนำ หรืออยากจะชี้แนะนะฮะหรือ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นการสนับสนุนให้ผมได้มีโอกาสนำเรื่องราวดีๆมาบอกกล่าวกับทุกท่านทุกๆวันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ครับลาทุกท่านไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ